สกพอ เยี่ยมชมบริษัทไทยคม ศึกษาธุรกิจเทคโนโลยีดาวเทียม เสริมความพร้อมเศรษฐกิจดิจิทัล รับการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ สกพอ นำโดย ดรจุฬาสุขมานพ เลขาธิการ สกพอ พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ เข้าศึกษาดูงานกิจการดาวเทียมสื่อสาร และเทคโนโลยีอวกาศ ณ สถานีบริการภาคพื้นดินไทยคม โดยมีนายปฐมภพสุวรรณสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารคอยให้การต้อนรับ ทั้งนี้ คณะจาก สกพอ ได้รับฟังการบรรยายภาพรวมธุรกิจดาวเทียม ทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียม และนวัตกรรมด้าน Space Tech ที่มีศักยภาพต่อยอดเชิงพาณิชย์และการลงทุน รวมถึงเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการและโครงสร้างพื้นฐานดาวเทียมของไทยคม เพื่อรองรับการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมเป้าหมาย และเมืองอัจฉริยะ เสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของพื้นที่อย่างยั่งยืน